สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการหาอยู่หากินของอีสานบ้านเฮาค่ะ อันหาปลาได้ค่ะเบิ่งอันเฮ็ดนี่หยังก่อนแนวเฮ็ดนี่เบิ่งพี่น้องสวัสดีได้กินเด้
อืม
อันนี้
ตัดไม้ออกครับผมมันจะได้
ตัดไม้ออกก่อนแม่นบ่โอ้ยเนาะเอาท้ายไปลูกให้เมียหมู่เจ้าเบิ่งนำผัวหมู่เจ้าไปหาอยู่หากินให้จังซี่ล่ะ เนาะเบิ่งได้พี่น้องต้องตัดอีหยังออกแล้วก็อันไล่ไปที่บ้านนี่ไล่ไปไปใส่ด่างนั่นบ่มองหันบ่เขาเอิ้นอีหยังนั่นมองนั่นเอาพี่น้องเอาไม่มาสามคนหนึ่งบ่มือนี่
แม่นครับ
นี่บ่หมู่เจ้าอ้อมไว้อยู่นี่บ่
เออ
เขาเอิ้นอีหยังตะไคร้ <laughs> ตะไคร้บ่ตะไคร้ดักปลาบ่นั่น
ใช่ ตัก
พี่น้องเฮ็ดไว้จังซี่เฮ็ดไว้จังซี่มันคืออีหยังล่ะตะไคร้ข้างนั้นก็เฮ็ดไว้บานนี้เอาแต่อยู่ในนี้เห็นบ่ปลาบ้านโพงนี่เห็นบ่ <laughs> สามสหายมือนี่มาสามสหาย <laughs> มาสามสหายมือนี่การหาอยู่อันพ่อใหญ่ว่าบ่มันเขาเจ้าแก่แล้วล่ะติปานนี่พะนะข่อยเห็นข่อยเห็นไปอยู่เห็นลุงถมกับอันพ่อใหญ่ม่อนก็เลยว่าจั่งซี้นอกนั้นข่อยบ่เห็นนั่นข่อยเห็นสองคนนั่น
ว่านออกไปทายอยู่ปากทาง
ติไปเฮ็ดอยู่ไส
บ่ภาษาอันเด้
เอาได้บ่
บ่ค่อยปี
ติบ่ฮู้แล้วเอาบอกเด้อบานมื้อใดสิไปก็สิเป็นผู้ไป <laughs> ก็สิไปไสก็สิไปนำไปไสก็สิไปนำตัวนี่กำลังเฮ็ดจังซี่อยู่ค่ะเฮ็ดแล้วบานนี้ก็แก่ติบานนี้เอาอิหยังแก่ล่ะบานนี้
บ่ได้ตึกแหครับผม
ตึกแหซื่อๆนี่ติ
งานครับผม
ตึกเข้ากันหรือว่าของไผของมันนี่
ของไผของมันนะ
ติ
บ่มีเหตุการณ์บ้านเมือง
เบิ่งเหตุการณ์กับไผบ่ได้ก็จังปานกันบ่
เออ
โอเคแน่พี่น้องต้องเฮ็ดทำความสะอาดออกซะก่อนเด้ปลาหกๆก็ต้องเฮ็ดออกเพราะว่าสิหว่านแห
ผม
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เบิ่งตอนหว่านแหล่ะบาดนี้หว่านง่ายบ่ล่ะนี่
เออเดี๋ยวหัวหน้าม่อนก็สิว่าโซ่นะแม่ว่า
เอาหว่านโซกันน่ะหาได้จักได้เท่าใดก็สิเอาเด้อสิซื้อ <laughs> ซื้อเมียพร้อม อันเขานี่หม้องนี้เพิ่นเอิ้นคลองน้ำปลาค่ะพี่น้องคลองน้ำปลายามบ่มีน้ำก็สูบใส่ข้าวก็สูบนี่ล่ะค่ะนี่สูบจากนี่ขึ้นไปเป็นหม้องหาอยู่หากินของไทบ้านเฮาค่ะคนขยันเด้จั่งมานี่คนบ่ขยันเพิ่นก็บ่มาเนาะ
เอาไว้นี่กุ้งนี่อยู่
โอ้กุ้งพะนะบานกินข้าวสวยไปเด้อนี่
พอดี
ฮะอันตึกแล้วเพิ่นจั่งสิพากันกินบัดนี้คือเมียกินเฮียน
กินเฮียนไป
ว้ายว่าสิได้กี่ปลาก็บ่ได้กี่ตัซั่น <laughs> เฮ็ดเผิงบ่ออกบ่แถวนี่ โอ้ ได้ทุกมื้อติเมื่อวานได้บ่วานนี่ โอ้ไปของผู้ไม่ใช่เป็นเมื่อวานนี่ เว้าข่อยฟังในเด้อกันมื้อเจ้าไปมื้อใดไปไกลๆข้อยก็สิขี่รถนำไป แต่ม่วนแต่เนาะห่อข้าวไปกินน้ำพร้อม เดี๋ยวถ้าเบิ่งอันพี่น้องถ้าเบิ่งเพิ่นสิหว่านแห คันสิได้หว่านง่ายบ่น้อบาดนี้เนาะ ปานพ่อใหญ่นั่นข่อยละว่าอัน โอ้ยก็เจ้าแล้วละปานนี่พะนะ พี่น้องชีวิตบ้านๆเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะหาอยู่หากิน หาอยู่หาอยาก แต่ว่าสิได้ปลาแต่ละตัวนี่เด้ โลละแพงก็ซื้อเขาเจ้ากินโลด เขาเจ้าขายให้ <laughs> พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเดี๋ยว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 คลิปหน้าสิให้เบิ่งอัน เพิ่นหว่านแหว่าสิได้บ่ได้เนาะคลิปนี้หยุดไว้แค่นี้ซะก่อนเบิ่งเบิ่งพอคร่าวๆซะก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด